Cause we want retribution.
Feed like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. We just like a weed, spread into the streets. Time to make
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้ำอิงนะคะจะมารีวิวปืนนะคะ มันคือปืนไพ่ตายใบสุดท้ายค่ะ น้ำอิงตั้งชื่อว่าอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือ Bond Arms 9 มม ค่ะทุกคน นี่ มี 2 ลำกล้องสำหรับปืนตัวนี้มันคือปืน Backup gun ค่ะ เอาไว้ใช้ระยะเผาขน ระยะเผาขนหรือว่าระยะประชิดนั่นเองนะคะ วิธีการยิงนะคะก็คือต้อง ง้างนก นะคะแล้วก็ ยิง ง้างนกแล้วก็ยิง แบบนี้นะคะ ส่วนวิธีการเปิดนะคะ พอยิงเสร็จนะคะ เราก็ต้องเปิดนะคะ เอา ปลอกกระสุนออกนะคะ ดึงออก เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปิด แบบนี้นะคะ จุดเด่นของ Bond Arms ตัวนี้นั่นก็คือมันซ่อนง่ายมากค่ะทุกคน ซ่อนง่ายยังไง เดี๋ยวซ่อนให้ดู เวลาซ่อนนะคะ ด้วยความที่ ปืนเขาก็เป็นปืนแบบอันเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไปเดินเล่นนะคะ ถ้ากลัวโดนค้นตัวนะคะ ก็ สำหรับผู้หญิงเนาะมันก็ง่ายๆ เนี่ยทุกคนเห็นไหมอ่ะ รู้ไหมอ่ะ ก็ไม่รู้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ นมใหญ่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอกฟองน้ำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ เห็นไหมทุกคน ชิลๆมาก นะคะ พอจะใช้งานก็ แค่เนี้ย ปกติอ่ะ เวลาเราเห็นปืนเล็กๆอ่ะ มันก็จะเป็นขนาด.22 แต่ตัวเนี้ยมันเป็นขนาด 9 มม นะคะ นี่ นัดเดียวจอด นัดเดียวคืออยู่เลย ดิ้นไม่ได้ละ ไปต่อไม่ได้ละ คือจบที่นัดเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็น.22 อาจจะวิ่งได้อยู่นะคะ วิ่งได้สัก100 เมตรอยู่ ค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่หยุดนัดแรกอ่ะ นัดที่2ซ้ำนะคะ นัดที่2นี่คือลงไปกองกับพื้นแล้วนะคะสำหรับปืนกระบอกนี้น้ำอิงก็ได้มานานมากแล้วนะคะจำได้ว่าตอนนั้น ร้านปืนนะคะ ให้เป็นของขวัญนะคะ ดีใจมากๆเลย เพราะว่าเขาสั่งมาแค่ 3 กระบอกนะคะ ในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวจะหยิบมายิงให้ดูนะคะ กันอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครจะไม่เคยเห็นนะคะ น้ำอิงรีวิวกระบอกนี้นะคะ เพราะว่าเป็นกระบอกที่น้ำอิงไม่ค่อยเอามายิงเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็คือเก็บเข้ากุเข้าคลังนะคะ คลังอาวุธปืนที่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีเอามายิงให้ทุกคนดูนะคะ ว่าการยิงแบบไพ่ใบสุดท้าย จะยิงยังไง ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวน้ำอิงจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ใกล้ๆค่ะ ขยับมาค่ะ ก็เราจะใส่ลูกก่อนนะคะ นี่ค่ะ 9 มม.เนาะ ใส่ไปก่อนรู 1 รู 2 นะคะ แล้วก็ หัก อันนี้คือกระสุนอยู่ในรังเพลิงแล้วนะคะ แต่ยังไม่พร้อมยิงนะ ถ้าจะพร้อมยิงก็คือต้องง้างนกลงก่อนนะคะ อันนี้คือถึงจะพร้อมยิงนะคะ อันนี้คือยังมีความเซฟอยู่นะคะ เดี๋ยวน้ำอิงเอายัดไว้ในนมก่อน สมมติว่าวันนี้เรามี นั่งคุยธุระกัน ไปเดินเล่นกันนะคะวันนี้ กำลังคุยธุระอยู่อะไรอย่างนี้เนาะ นั่นโน่นนี่ สักแป๊บหนึ่ง เริ่มตังหงิด พอเป้าหมายเผลอแค่นั้นแหละค่ะ สายตามองซ้ายขวานะคะ ดูทุกกิริยาท่าทางนะคะ แล้วก็ เผลอปุ๊บ ล้วงเลยสิคะ ล้วงแล้วก็ ซัดเลย คนคะ ตายไหมอะคะ อย่างนี้ตายไหมคะ อันนี้ไม่ได้เล็งนะคะ อ่ะ วิธีการเคลียร์ลูกนะคะ ก็ ปลดออกนะคะ แล้วก็ แงะนิดนึงนะคะ ต้องใช้เล็บนะคะ ก็มันจะเล็ง มันจะยิงได้แค่2นัดแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้น2นัดที่เรายิงเป้าหมายเนี่ย ต้องให้มันแน่นอนว่าเป้าหมายจะไปต่อไม่ได้แล้ว แต่มันคือมันต้องหยุดนะคะ ถ้าเกิดว่า2นัดเนี้ยคุณยิงพลาดนะคะ คุณก็รีบวิ่งเลย รีบวิ่งทันทีนะคะ อย่ารอช้านะคะ <laughs> เฮ้ย แต่วิธีการแงะมันก็ต้องมีเล็บนิดนึงนะคะ มันแงะไม่ออกอ่ะ ได้ออกละออกละ ใช้เล็บนิดนึง อุ๊ย ถ้าผู้หญิงคนไหนทำเล็บมานี่คือจบเลย ต้องเอาก้นกระสุนเนี้ยออกนะคะโอเค ก็ประมาณนี้ นะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันอีกสักรอบไหมคะ เนาะเผื่อเมื่อกี้ใครจะดูไม่ทันนะคะแต่ดูไม่ทันก็เพได้มะเพกลับไปดูย้อนกลับไปดู อ่ะเอาใหม่ อ่ะทุกคนคะรอบที่2นะคะเป้าหมายมากัน2คนนะคะทีนี้มันก็จะยากขึ้นนะคะพอยากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีไหวพริบนะคะแล้วก็มีความ ต้องใช้มารยาหญิงนิดนึงนะคะอ่ะเรามาดูกันเนาะว่าน้ำอิงจะ ทำยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเป้าหมายมากัน2คนนะคะ คนที่2อ่ะก็ต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษเนาะ ลองมาดูกันนะคะ เดินเข้ามาในห้องนะคะ2คนนั่งรออยู่แล้ว สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ เชิญนั่งเชิญนั่งอะไรเงี้ยเขาบอกให้เราเชิญนั่งนะเราก็นั่งนะคะ สักแป๊บหนึ่งค่ะก็ออไปตามเขานั่นโน่นนี่นะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ พอเขาเริ่มชะล่าใจนะคะ แต่ว่าคนที่สองเนี่ยเขาไม่ละสายตาจากเราเลยนะคะเพราะฉะนั้น มารยาหญิงต้องมาทุกคน อุ๊ยใครมาคะ พอจังหวะนี้นะคะก็ ชัดเลยค่ะ โอเค แบบนี้ก็คือ ตายค่ะทุกคน เข้าอกทั้งสองนัดเลยนะคะ เข้าทางขวา นี่ค่ะ แล้วก็คนที่สองก็ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเขาถึงเรียกว่าปืน ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Ball Arms อันนี้ก็เป็นเพียงการสาธิตนะคะเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นภาพนะคะเพราะหลายคนน่ะจะบอกว่าเฮ้ยปืนอันเล็กแค่นี้จะยิงแม่นหรออะไรอย่างนี้เนาะ มันจะยิง <laughs> ได้สักกี่นัดเขาจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยยิงได้หรอยิงได้นะคะก็อย่างที่น้ำอิง สาธิตให้ดูเมื่อกี้เนาะ ยิงได้ค่ะ เน้นพกซ่อนนะคะไว้กับตัวนะคะแล้วยิงใกล้ๆส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้แบบ แล้วแต่ใต้ในรองเท้าเอ่ยขาเอ่ยอะไรเอ่ยก็ซ่อนไปนะคะส่วนใหญ่ก็จะเอามาใช้ในกรณีที่แบบ ฉุกเฉินจริงๆนะคะที่แบบประชันชิดจริงๆแล้วแบบ ใกล้ตัวมากจริงๆนะคะเขาถึงจะเอากระบอกนี้เข้ามาใช้เขาถึงเรียกว่า ปืนไพ่ใบสุดท้ายหรือว่า Backup gun นั่นเองค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ โอ้โห วันนี้ลมแรงมากนะคะ คนที่สองตายแล้วค่ะ ตายจริงๆนะล้มแล้ว <laughs> วันนี้ลมแรงมากทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวปืน Backup gun นะคะ Bond Arms 9 มม กระบอกนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวกระบอก คลิปถัดไปนะคะ ใครอยากให้น้ำอิงรีวิวปืนอะไร ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ น้ำอิงอ่านทุกคอมเมนต์เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงและพัฒนานะคะ ในการทำคลิปให้ดีขึ้นนะคะ ก็คอมเมนต์ได้นะคะ แต่อย่าแรงนะคะ ขออย่าแรงนะคะ <laughs> โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ